เอา ระหว่างผมกับแม่เขา บอกหมดแหละว่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย อธิบายเขาเข้าใจเขาก็เข้าใจว่าผมเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ผมเลี้ยงมา เขาอย่างที่ผมเลี้ยงมาเต็มๆเลยเลี้ยงมาเต็มๆมากๆเลย นะครับ เขาเข้าใจเขาไม่รู้สึกบกพร่องอะไรเลย เพราะเราเราให้ความอบอุ่นเขาได้หมด ทุกเรื่องทุกกิจกรรมที่เขาทำ นะครับเราเราคอย support เขาตลอด เอ๋ อ่ะเดี๋ยวพ่อหลบนะพ่อหลบยุนะ ยุไหนวะ ยุไหนวะ เอ๋ ยุไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขามาเอผมเนี่ยนะยุไหนวะ ยุไหนวะเอ๋เอ๋ เอาว่าไปแอบยุแอบต้นไม้อะแอบต้นไม้ป่ะ
นี่ นี่ หนูเข้าแถวตรงนี้
แอบกัน ยุไหนวะ ยุไหนวะ ยุไหนวะ
จำได้เลย
ยุไหนวะเรียกเขายุคือพายุนั่นแหละ นะครับเรียกสั้นๆคือวายุ
ยุ
ครับผม เอ๋ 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 วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว เนี่ยวิ่งอีกแล้วดูไปแล้วไปแล้ว ผมก็เลยผมถึงบอกว่าเออทุกกำลังใจที่ที่คุณคุณให้รางวัลผมอะ ในแต่ละคืนอะนะครับผมไม่ค่อยมี เอฟ ซี ผมไม่ค่อยมี เอฟ ซี ไม่ค่อยมีเอ่อ แรงแรงผลัก นะครับแต่ภาระผมมันมีเยอะแน่
นี่
มีเยอะแน่นะครับไหนอ่าไหนจะลูกไหนจะภาระส่วนตัวไหนจะต้องสร้างอุปกรณ์การแสดง แล้วไอ้อุปกรณ์การแสดงอะคือหนักมาก
นี่คือที่มีเข้าแถวนี่หนูไม่ได้เป็นคนแรกแล้วนะคะนี่เป็นคนที่สอง
อืม
เพราะมีคนคนคนในห้อง ที่แบบ เป็นโรคไม่ เติบโตช้า ไม่ต้องมี
ก็ทุกบาททุกสตางค์ที่ช่วยกันมานะครับ เอ่อ พูดเพราะผมจะค่อนข้างซีเรียสกับคำพูดของลูก ผมไม่ปล่อยผ่าน เรื่องคำพูดอะไรเรื่องก้าวร้าวคนหรืออะไรเงี้ยผมจะเน้นเรื่องนี้ผมจะเน้นมากก้าวร้าวผู้ใหญ่หรือ เด็กๆที่บ้านจะเป็นเหมือนกันหมดลูกหลานคือจะ ปล่อยน้องวิ่งอ่ะแต่แค่ต้อนน้องถ้าน้องจะวุ่นวายตรงนู้นอ่ะก็ต้อนมานี่ ฮะ พ่อเขาใหญ่ลูกไม่ใช่พ่อเนเมียวลูก <laughs> เขาเดินมาพ่อเนเมียวสวัสดีครับพ่อเนเมียว <laughs> เนเมียวนี่หลานชายผมเขามาซ้อมด้วย เนเมียวนี่หลานชายพ่อเนเมียวสวัสดีครับก็เลยบอกว่าไม่ใช่พ่อเขาใหญ่ <laughs> พ่อเนเมียวไม่อยู่ นะครับ แล้วสิ่งที่บอกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณโดเนทคุณอะไรกันมาในแต่ละคืนนะไม่มีงานครับ ผมได้เอามาเลี้ยงดูแลลูกเป็นค่านมค่าแพมเพิร์สค่าใช้จ่าย ค่าพาลูกไปหาหมอคือค่าค่าเลี้ยงลูกอะผมเชื่อทุกว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ค่าเลี้ยงลูกน่ะคือมันมันคุณรู้อยู่แล้วว่ามันหนักหน่วง นะครับ นะ ช่วยผมก็เหมือนช่วยลูกๆผมละอย่างที่ผมบอก นะครับ ตุ้มให้กำลังใจกันได้แต่ผมมันไม่ค่อยมีคนแบบ ไม่ค่อยมีคนตุ้มพูดง่ายไม่ค่อยมีคนแบบว่าช่วยกันสักเท่าไหร่กว่าจะได้แต่ละมื้อแต่ละ day แต่ละบาทนี่คือแบบว่า เหนื่อยมหาศาลเหนื่อย นะครับ อย่างวันที่หนึ่งเนี่ยผมวันนี้ผมไม่มีงานผมไม่มีงานวันนี้พรุ่งนี้ นะครับวันที่หนึ่งผมก็ไปทำการแสดงที่ สมุทรสงคราม มหาชัยแหละมหาชัย ใช่ครับหนักหน่วงหนักหน่วงผมถึงบอกว่าเอ้ยทุกบาททุกสตางค์นะที่ใครตุ้งกันมาบางทีคนละใบแดงใบแดงบางคนก็บอกโอ้พี่มีมีงบน้อยนะช่วยได้แค่นี้แต่คุณไม่รู้หรอกว่าไอ้น้อยๆของพวกคุณอ่ะพอรวมๆกันแล้วอ่ะคนนั้นคนนี้รวมๆกันมาบางทีแต่ละคืนผมก็ได้ สองสามใบเทาอะไรเงี้ยผมได้เงี้ยก็โอเค ถูกไหมล่ะมันก็มันก็โอเคอ่ะ เราก็ยังมีเอาไปใช้จ่ายตรงนู้นตรงนี้
ดู
มาเดี๋ยวแรงหน้าเนี่ยแรงหน้าคือเนี่ยพอเข้าหน้างานใหม่ช่วงสองเดือนนี้งานจะเบาแล้วหลุดสองเดือนนี้ไปสิงหากันยาเพราะตุลางานเริ่มเยอะแล้วตุลาพฤศจิกานี่ผมต้องเริ่มอัปเกรดชุดเก่าโละชุดเก่าทำชุดใหม่
เลือกชุดใหม่ทำชุด
แล้วอยู่ในแคตตาล็อกแล้วมี
สีฟ้า
ฟ้า ฟ้าน้ำเงินฟ้าบานเย็นสี่ตัว สี่ตัว น้องวายุเริ่มโตแล้ว ทำไมทำไมมือลูกร้อนๆน่ะ
ไม่รู้อะครับ
มือลูกอุ่นๆร้อนๆนะพ่อจับหัวดิ ก็ไม่นะปกตินะอาจจะเป็นเพราะว่าหนูออกกำลังมาแล้ววิ่งวิ่งไงเหงื่อ ไปดูซ้อมแล้วทำไมเขาพ่อยังไม่เห็นเขาทำอะไรสักที
เขาทำกันยังไม่เสร็จเลยมันต้องรอทั้งหมด
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วายุ
ปล่อยไม่เป็นไรวะน้องอ่ะแค่น้องไม่ลง